แพงไม่ว่า แต่ขาย Fortuner และ Legender กระหึ่ม ตอนที่เปิดตัว Toyota Fortuner Minor Change และ Fortuner Legender ก็มีกระแสเสียงด้านราคาว่าตัวท็อป Legender มันแพง ล่อไปถึง 1.8 ล้านบาท แต่ก็นะ Toyota Thailand เขาต้องการขยายฐานลูกค้าไปสู่ตลาด PPV Premium ครับ เพราะว่าตลาด SUV หรือว่า PPV ราคาประมาณ 1,500,000 กว่าบาทจนถึง 2 ล้านบาท ยังมีช่องว่างทางการตลาดอยู่อีกมากครับ สำหรับความร้อนแรงของ Toyota Fortuner และ Fortuner Legender รุ่นปรับโฉมใหม่ในปี 2020 ถือว่าน่าจับตามอง เพราะว่ายอดจองเปิดตัวระยะเวลากว่า 2 เดือนทำได้ถึง 6,827 คัน แบ่งออกเป็น Fortuner Minor Change 3,000 กว่าคัน และ Legender มียอดจอง 3,800 กว่าคัน แต่ละรุ่นมียอดจองที่ไม่แตกต่างกันเลยนัก ก็นับว่าเป็นความสำเร็จของ Toyota อีกขั้นหนึ่ง ที่สามารถขยายฐานตลาดรถ SUV หรือ PPV ราคา 1.8 ล้านบาทได้สำเร็จ ในอนาคตเชื่อว่า Toyota ก็น่าจะกำลังหาสินค้าที่เป็นประเภท SUV หรือ PPV ที่สามารถทำราคาจำหน่ายได้ถึง 2 ล้านบาท มาจำหน่ายในอนาคตก็เป็นไปได้ สำหรับยอดขายเดือนกรกฎาคม 2020 ถือว่าหดตัวลงเล็กน้อย เพราะรถยังไม่มีส่งมอบ โดย Fortuner ทุกรุ่นสามารถทำยอดขายได้ 944 คัน รุ่นที่ขายดีที่สุดคือ Fortuner 2.4G รุ่นปี 2020 ราคา 1.3 ล้านกว่าบาท ในอนาคตคิดว่ายอดขายของ Fortuner รุ่นปรับโฉม น่าจะกลับมาดีใกล้เคียงกับ Corolla Cross บ้างนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ